เดี๋ยวเราก็จะเอาที่เราปลูกเล็บแบบแนวตั้งแบบนี้นะคะ ไปใส่ไว้ตรงกลางเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาจัดมุมให้กับที่เรา DIY ขวดน้ำชาเขียวไว้นะคะ ว่าขวดน้ำชาเขียวที่เรา DIY ไว้มีแบบไหนบ้างนะคะ เพื่อจัดมุมให้เขาอยู่ด้วยกัน ก็จะเป็นกลุ่มที่น่ารักอีกหนึ่งมุมเลยนะคะโดยเราใช้ฝาครอบพัดลมนะคะ เป็นตัวทำมุมให้เขานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะขวดนี้เราใช้ปลูกเดฟไว้แบบนี้นะคะ เป็นแนวตั้งค่ะ แล้วเราก็เจาะรูนะคะ แล้วก็ปลูกเดฟลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะมาจัดมุมให้เขาอยู่ด้วยกันเลยแหละค่ะ มุมในฝาครอบพัดลมแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็เอาขวดน้ำชาเขียวนะคะ ที่เราปลูกเดฟไว้ตรงกลางเลยนะคะ ไว้ตรงกลางเลยค่ะ เพราะว่าลักษณะขวดเขาเป็นทรงตั้งนะคะ เพราะว่าลักษณะขวดเขาเป็นทรงตั้งแบบนี้ ก็จะดูสวยเลยแหละค่ะ นี่แหละค่ะ เมื่อเป็นทรงตั้งแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูขวดที่2กันเลยนะคะ ขวดที่2เราก็จะใช้ที่เราเอานกมาตกแต่งแล้วก็ปลูกเดฟไว้แบบนี้นะคะ ปลูกเดฟแตงโมแบบนี้ เราก็มาใส่ไว้ด้านรอบนี้เลยนะคะ ด้านรอบนี้เลยค่ะ เขาจะเอียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ายังไม่มีตัว balance ฝั่งซ้ายนะคะ ยังไม่มีตัว balance ฝั่งซ้าย ถ้าดูแล้วยาวไปเราสามารถปรับเชือกได้นะคะ เราสามารถปรับเชือกได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะนกอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เราปลูก เขาฤาษีในขวดน้ำชาเขียวแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็สวยค่ะ เราก็เอาไว้อีกหนึ่งมุมเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ขวดนี้นะคะ ขวดนี้ขวดชาเขียวเราปลูกลักษณะแบบนี้นะคะ โดยใช้ไม้ตะเกียบเป็นตัวช่วยแบบนี้นะคะ เราก็มาจัดมุมได้เลยค่ะ แล้วก็จัดมุมไว้อยู่มุมซ้ายมุมนี้นะคะ เพราะว่าตัวนกจะหนักมากนะคะ ให้เขาดูมีความ balance แบบนี้นะคะ ตัวนกจะหนักนะคะ เราก็หามุมที่เขา balance กันนะคะ แล้วก็จัดมุมเล็กน้อยให้เขาอยู่แบบนี้ค่ะ ก็จะได้มุมขวดน้ำชาเขียวนะคะ ขวดน้ำชาเขียว ปลูกต้นไม้ได้หลากหลายแบบนะคะ ถ้าเราชอบมุมแบบนี้เราก็สามารถปรับแต่งมุมได้เลยนะคะ แต่เราชอบแบบผสมเราก็สามารถเอาปลูกแบบผสมได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราดูอยากรู้ว่าเรามีมุมขวดน้ำชาเขียวปลูกอะไรไว้บ้าง เราก็เอามารวมกันแบบนี้ก็จะได้อีกหนึ่งมุมที่น่ารักเลยละค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็จะได้มุมขวดน้ำชาเขียวที่เป็นใช้นกนะคะ แล้วก็ปลูก เดฟนะคะ แล้วก็อันนี้ปลูกเดฟแบบเจาะรูข้างขวดทรงตรงนะคะ แล้วก็กระถางนี้ก็คือขวดน้ำชาเขียวปลูกเป็นดอกไม้เคาฤาษีนะคะ แล้วก็เคาฤาษีปลูกในแนวนอนในขวดน้ำอัดลมและแต่งด้วยดอกไม้แบบนี้นะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งมุมสวยๆที่เป็นใช้ขวดน้ำชาเขียวในหลากหลายรูปแบบนะคะ ถ้าเราต้องการแบบรวมกันแบบนี้เราก็มาห้อยแฝนรวมกันแล้วก็ได้อีกหนึ่งมุมที่น่ารัก แต่ถ้าเราต้องการแบบผสมให้เขาไปอยู่ในมุมต่างๆ กับสิ่งที่เรา DIY ไว้ ก็จะสวยไปอีกแบบนึงเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ